โยเอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผมเอเคครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับคลิปวิดีโอการ แข่ง จี สาม Beyblade กันอีกเช่นเคยนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยรอบนี้เนี่ยชื่อคลิปมันคือรอบที่ สอง แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือรอบที่ สาม ของผมนะครับผม รอบสองเนี่ยไม่ค่อยอยากนับเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> คือรอบที่สองเนี่ยที่ผมไปแข่งนะครับ คือแข่งที่ The Mall บางแคนะครับผม แล้วก็เรียกได้ว่าเล่นอยู่เนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ แข่งทั้งรอบบ่ายโมงแล้วก็รอบบ่ายสองด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอยู่คิวท้ายๆ กว่าจะได้แข่งเนี่ยก็นานนมเหลือเกิน ผลปรากฏว่าตกรอบแรกทั้ง สอง เวลาเลยนะครับ ก็เลยไม่มีอะไรให้พูดถึงนะครับผม แต่วันนี้มีให้พูดถึงหน่อยนะครับผมสำหรับการแข่งขัน จี สาม นะครับผมในครั้งนี้นะ วันที่ผมไปแข่งนะครับคือวันที่ หก นะครับผมเมษาปี สองสี่ นะครับ ซึ่งก็คือวันเดียวกับที่ผมถ่ายคลิปนี้นะครับผมแต่ว่าอัปโหลดเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ เก้า นะครับ เพื่อนๆน่าจะได้ดูวันที่ เก้า กันนะครับ ซึ่งผมหลังจากที่พ่ายแพ้นะครับในการแข่งขัน จี สาม ครั้งที่ สอง ของผมเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเริ่มรู้สึกแบบเซ็งๆอ่ะคือแบบว่าโอ้ยกูรออย่างนานตกรอบแรกอย่างไวนะครับผมแต่ก็นะเรามารอบนี้เนี่ยเราก็เลยมาโยนนะครับมาโยน ผมเนี่ยมีหนึ่งไอเดียนะครับที่อยากจะทำก็คือ ผมอยากจะทำยังไงก็ได้ให้ Rhino Horn Phoenix Wing และ Knight Shield อยู่ในทีมเดียวกันได้ โดยที่มันเป็นสายที่ผมอยากเล่นทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็คิดอยู่นานครับ จนสุดท้ายแล้วผมได้เป็นบิวนี้มานะครับ ซึ่งไปใช้แข่งในวันนี้ด้วยนะครับผม เรามาดูกันที่ทีละตัวก่อนเลยดีกว่านะครับผมผมเรียงตามนี้หมดเลยนะครับผมตั้งแต่แข่งรอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายนะครับผมนั่นคือ Knight Shield นะครับผม ห้าหกศูนย์ Flat นั่นเองนะครับผมนี่คือตัวแรกนะครับ ตัวที่ สอง ครับผมนั่นก็คือ Phoenix Wing นะครับผม Phoenix Wing นะครับ สามหกศูนย์ เกียร์เกียร์แฟตนะเกียร์อะไรนะเกียร์แฟตนะครับผม และตัวสุดท้ายนะครับ Rhino Horn นะครับผม เก้าหกศูนย์ Low Flat นั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเอา สาม ตัวนี้ไปโยนอะว่าง่ายๆนะคือกะไปเล่นเอามันเอาสนุกนะครับผม และผลปรากฏนะครับก็คือผมจบรอบที่ สอง ทั้ง สอง เวลาเลยครับผม ก็ถามว่าเราจบรอบที่ สอง มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมก็บอกเลยว่าน่าสะเทือนใจนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับการแข่งนะครับผม โอเคสำหรับการแข่งขันรอบแรกนะครับผมเจอเป็น Unicorn Sting นะ น่าจะ ห้าหกศูนย์ บอลนะครับผม ก็ของผมก็ตัวเดิมนะ อย่างที่บอกไปนะ เราจัดเหมือนเดิมอ่ะ ทุกครั้งเลยนะครับ แล้วจังหวะนี้ลงไปนะครับผม แล้วก็ เรียกว่าดวงดีมากๆนะครับ เพราะว่าจังหวะที่บอลเขาขึ้นลายมานะผมจริงๆแล้วเขาวิ่งน่าจะวิ่งออกนะ แต่ว่าจังหวะมาชนกับเราแล้วเราก็เขาเรียกว่าส่งเคราะห์นะครับผมให้ลง extreme ไปนะ ต่อมานะครับผมลูกที่สองนะที่ผมเจอเขาเนี่ยเป็น Shark Edge นะครับผมไม่แน่ใจนะครับ สี่หกศูนย์ อาจจะแฟลตหรือเปล่าหรือว่า point อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมเราก็ shoot แบบ delay เหมือนเดิมนะผมแล้วก็จังหวะเนี้ยเสียวแล้วนะครับ คือเราเกือบลง over finish แล้วนะ แต่ว่าเรากลับขึ้นมาได้แล้วเราก็ชนเขาอยู่หมัดเลยนะครับผมแล้วก็ เข้ารอบไปนะครับผมสำหรับการแข่งขันในรอบแรกนะครับของเวลาบ่ายโมงนะฮะแล้วก็ประเด็นเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับผมคือการแข่งขันรอบที่สองเวลาบ่ายโมงนะครับผมตัวแรกที่เจอเนี่ยนะครับเป็น Knight Shield นะครับน่าจะเป็น สี่แปดศูนย์ ใส่ Needle นะครับผมจังหวะนี้เราก็ delay ไปก่อนแล้วเราก็เคาะเขาได้อย่างดีเลยนะผมลง over ไปทีนึงแล้วเราก็วนกลับมานะผมทำ Needle เขาขึ้นลายได้ด้วยนะทำให้เสียแรงไปประมาณนึงเลยนะผมแล้วเราก็ไล่ตอนไล่ตอนต่อตอนแรกผมคิดว่าน่าจะแพ้แล้วนะแต่จังหวะที่เขาคูดพื้นนะครับผมทำให้เราได้จังหวะนะแล้วก็ spin finish ไปนะครับผมคนนี้เนี่ยเป็นคนเดียวที่ผมไปซ้อมในวันนี้ด้วยนะฮะแล้วรอบที่สองนะครับผมเหมือนเขาจะใช้เป็นดันซอสน่าจะสามหกศูนย์บอลมั้งนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยผม shoot ว่าวไปก่อนนะรอบแรกก็ดวงไม่ดีแล้วนะครับผม <laughs> ลางไม่ดีนะขอ shoot รอบสองนะครับผมก็เรียกว่าทำได้ดีนะชนได้สองรอบแต่รอบที่สามนะในจังหวะที่ขึ้นลายมาอย่างสวยนะฮะออกก็สวยเหมือนกันออกเองด้วยนะโอ้แล้วกลายเป็นเสียสามแต้มเลยนะครับผมและลูกที่สามนะครับเราเจอเฮลไซนะครับผมไม่แน่ใจว่าใส่อะไรนะครับผมตอนนี้มือผมเริ่มสั่นแล้วนะเริ่มเหนื่อยนะครับผม แล้วก็วิ่งไล่กันมันอยู่นะครับผมวิ่งไล่มันมากนะแต่ว่าผมเนี่ยตามเขาไม่ได้เลยนะผมโอกาสได้ชนน้อยมากแต่ตรงนี้นะครับถือว่าทำได้ดีมากครับที่ Rhino Horn ดีดออก over นะเลยกลายเป็นสามเท่าเลยนะครับผมเป็นอะไรที่ตึงมากๆนะครับผมแต่ก็ Rhino Horn เนี่ยเป็นตัวที่หวังผลได้จริงๆนะและกลายเป็นว่านะครับรอบนี้ผมเอา Knight Shield มาเล่นบ้างนะครับผมเจอกับเฮลไซของเขาเหมือนเดิมนะครับผมแต่กลายเป็นว่าคราวนี้แหละนะครับออกลายวิ่งขึ้นลายแล้วก็ออก Extreme หายไปเลยนะครับผมพอมาเป็นรอบเวลาบ่ายสองนะครับผม Knight Shield นะครับผมเจอกับไม่แน่ใจเจอกับอะไรนะครับผม แต่จังหวะนี้นะผมเรียกว่าผมเนี่ยวิ่งลายมาสวยมากแต่ว่ามันไปเด้งครับมันไปเด้งข้างๆนะเขาน่าจะเป็นเฮลไซหรือเฮลเชนไม่รู้แหละแล้วเราไปไต่ขอบไปชนขอบ Extreme Line นะแล้วก็ออกไปเลยนะครับผมตัวที่สองเนี่ยน่าจะเป็น Unicorn Sting ใส่บอลนะครับผมของเขานะจริงๆทั้งเกมผมก็เล่น delay shoot แต่ว่าเนี่ยครับจังหวะนี้คือดีมากๆครับเพราะว่าเราชนเขานะครับผมคือผมเนี่ยเกือบลง over ไปแล้วและกลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ไปชนเขาเด้งกับขอบ over อีกฝั่งหนึ่งแล้วมากระเด็นออก Extreme กลายเป็นสามเท่านะลูกนี้เท่มากนะผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเจอ Phoenix Wing นะครับผม ซึ่งเราก็เป็น Rhino Horn นะฮะโอ้และตัวเล็กๆนะครับผมจะไปสู้อะไรกับ Phoenix Wing ได้นะแต่พอ shoot ไปปุ๊บครับการชนเพียงครั้งเดียวนะครับผมดูเชิงกันอยู่นะผม shoot Rhino Horn และ Rhino Horn ผมเนี่ยไปวิ่งนะครับหลบไปด้านหลังของ Phoenix Wing แล้วก็แปะมาทีเดียวนะครับเรียกว่ามุมสวยมากนะครับสวยโคตรๆนะลูกนี้และทำให้ผมชนะไปในรอบแรกของเวลาบ่ายสองนั่นเองนะครับแต่เหมือนกับว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของผมจริงๆนะเพราะว่าในรอบที่สองนะครับผมเจอกับดันซอสนะครับผมน่าจะใส่ taper นะครับผมตรงนี้นะอ่ะเขาก็สงสัยนิดนึงว่าใช้บิดอะไรนะแต่พอ shoot ไปแล้วนะผมตรงนี้ขึ้นลายมาสวยมากครับแต่ว่าออกทรงเดิมเลยครับคือไปติดขอบตัว Extreme Line ด้านข้างแล้วเด้งออกไอ้ Extreme ไปเลยนะแล้วก็ครั้งที่สองนะครับผมก็เจอกับ Shark Head น่าจะใส่ High Taper นะครับผม แล้วตรงนี้เนี่ยผมพูดเลยนะว่าสติสตางค์ไปหมดแล้วนะ shoot Phoenix พลาดนะครับ shoot เบาเกินไปแล้วก็โดนความรุนแรงนะครับของ Shark Edge นะครับผมดับสนิทตายห่าไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับผม ไอ้เหี้ยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับอย่างน้อยวันนี้ผมได้เล่นตั้งสี่ตาเลยนะเว้ยถ้าเทียบกับตอนไปเดอะมอลล์บางแคที่ผมเล่นแค่สองตาอันนั้นแบบ เนื้อออกมาสองตาแล้วมันก็ กว่าเราจะได้แข่งมันก็ท้ายๆของรอบแรกแล้วอ่ะแล้วเราก็แพ้อีกคือเรารออย่างนานแล้วเราก็แพ้อย่างไวนะครับรอบนี้ยังดีหน่อยได้เข้าไปรอบสองของทั้งสองเวลาเลยแต่ก็แพ้ทั้งคู่เลยนะครับผมก็สนุกสนุกดีนะครับผมสำหรับการไปเล่นในวันนี้นะผมคิดว่าในการแข่งรอบหน้าผมคงไม่เปลี่ยนอะไรนะครับผมน่าจะใช้เซตเดิมไปเลยนะครับเพราะผมยังเชื่อมั่นอยู่แต่แค่ว่าต้องไปหาวิธีการฝึกยังไงก็ได้ให้มันชูดแล้วมัน มันไม่ออก extreme เองอ่ะโดนเขาชนออก extreme ยังพอว่าไอ้เหี้ย shoot ออกเองนี่คือแบบง่าวมากนะครับผมเสียคะแนนไปแบบไม่ควรจะเสียนะวันนี้นี่ใครเจอผมก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับเรียกว่าแจกแต้มยับยับมาโยนนี่ก็มาโยนจริงๆนะครับผมลืมบอกไปนะวันนี้ที่ผมไปแข่งเนี่ยนะเจอคนดังๆหลายคนเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น พี่บุ๊กจาก Metal Match นะครับผมแล้วก็พี่เอิร์ธธนุดันอะไรอย่างนี้ก็เจอนะแต่ว่าไม่ได้ไปขอเขาถ่ายรูปนะอายไม่กล้า <laughs> ไม่กล้านะเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเจอค่อยว่ากันละกันนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้กันสำหรับ part นี้ครับขอขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมกันในวันนี้นะครับผมเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับ Extreme Dash
หากเพื่อนๆกำลังมองหาเลนส์แว่นสำหรับใช้เล่นกับ Meta Quest สาม ผมขอแนะนำเลนส์จากค่าย VR Rock เลยครับผมถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องสายตานะครับ เพื่อนๆสามารถนำค่าสายตาไปกรองในคำสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับผมสายตาปกติดีนะเลนส์แว่น วี อาร์ เนี่ยก็จะช่วยป้องกันตัวเลนส์เครื่องได้อีกด้วยนะครับผม และเขาไม่ได้มีแค่เลนส์ของ Meta Quest นะครับเขามีของรุ่นอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอส วี อาร์ Pico โฟร์ นะครับ Valve Index หรือเลนส์สำหรับ Xreal ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีออปชันเสริมให้เพื่อนๆเลือกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลนส์แบบแม่เหล็กหรือว่าเลนส์แบบตัดแสงสีฟ้าก็มีเช่นเดียวกันนะครับ และพิเศษครับสำหรับผู้ชมช่องของผมนะครับผมเพียงกรอกโค้ด AlexKuNTH และรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับผม โดยวิธีแรกนะครับคือการสมัคร member นะครับผมมีตั้งแต่ราคา ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท และ ห้าสิบ บาทครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับคือการใช้ลิงก์ Shopee ของผมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาลิงก์ Shopee ของผมเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการเลย ก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวแล้วนะครับผมส่วนวิธีที่สามนะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ donate ตรงมาได้เลยนะครับผมอันนี้คือ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ของผมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ donate ให้กันโดยที่ไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับก็สามารถที่จะมา donate ให้กันตรงนี้ได้นะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ